สวัสดีครับ ตามติดชีวิตเราในวันนี้นะครับอ่าวันนี้ออกเส้นหลังห้างนะครับ <laughs> เส้นหลังห้างเส้นหลังห้างเมื่อวานไปเส้นหน้าแล้วโอ้โหรถติดยาวเหยียดเลยเขาเล่นสงกรานต์กันนะครับอ่ามาเส้นหลังห้างก็มีเล่นสงกรานต์กันประปรายนะครับประปรายเล่นไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเออนี่สบายๆเจอเจอรถเล่นสงกรานต์แล้วแต่เขาไม่ได้เล่นนะฮะเขามาซื้อของที่ห้างเสร็จเขาก็จะกลับนะครับไอเราก็จะตรงไปนะครับเขาเรียกว่าไปทางเส้นหนองแปบนะครับไปทางเส้นหนองแปบเออนี่ถนนเรียบทางรถไฟไปนะครับแล้วก็จะไปกลางเมืองตรงที่เราไปเมื่อวานนะครับนะตรงที่เราไปเมื่อวานเลยเส้นบขสไปอีกนิดนึงนะครับนี่อันนี้เห็นไหมนี่อันนี้ถนนเรียบทางรถไฟนะฮะคุณผู้ชมนะครับ ทางรถไฟนะครับนี่ฝรั่งเล่นสงกรานต์ก็มีนะเนี่ย อ้าว อ้าวแล้ว <laughs> อุตส่าห์มาอีกเส้นหนึ่ง ยังมีเล่นเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> อ่าแต่เล่นปลาปลายเล่นปลาปลายรถไม่ติดรถไม่ติดนะครับ ไม่ติดไม่ติดเออดีนะมีขา เออเขาเรียกว่าขาตั้งกล้องหน้าคอนโซลรถดีๆอย่างนี้เออหายากนะเนี่ยโอ้โหปะแป้งกันน่าดูเลยฝั่งนี้ <laughs> ฝั่งขวามือเมื่อกี้นะครับนี่อันนี้ฝั่งซ้ายเล่นสงกรานต์นะครับอันนี้เป็นเอ่อถนนอ่าแถวแถวหนองแปบ มีบิ๊กซีมีอ่ามิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับ ตั้งหน้าหน้าตรงนี้ในเล่นสงกรานต์กันนะครับเล่นสงกรานต์กันนะก็มีความสุขกันนะครับก็มีความสุขกันทั่วหน้าโอเคนะครับขอบคุณครับที่สาด <laughs> โอ้ โดนสาดซะแล้วคุณผู้ชมนะครับผมมีความสุขมีความสุขนะครับนี่อ่ะไปแต่ละจุดก็มีการตั้งลำโพงกันนะคุณผู้ชมนะตั้งลำโพงกันแบบโอ้โหเต้นด้วยเล่นด้วยนะครับใครที่ ขับรถเล่นสงกรานต์สัญจรกันไปมาก็นี่เลยนะครับนะ นี่นะครับโอเคนะครับนะเส้นนี้ก็เนี่ยถนนเปียกนี่คือไม่ใช่ฝนตกนะกลางวันเขาเล่นกันเส้นนี้เล่นหนักมากเห็นเขาบอกนะพอช่วงเย็นๆนิดนึงเขาก็จะไปเล่นอยู่ฝั่งถนนจิระแล้วก็ที่วงเวียนช้างนะครับเขาก็จะเคลื่อนขบวนไปทางนู้นนะครับไปรวมตัวกันฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นจะมีพื้นที่เล่นเยอะๆไปรวมตัวกันนะครับช่วงนี้ก็จะเล่นช่วงกลางวันนิดนึงนะครับแต่ช่วงเย็นก็จะมีประปรายนะครับมีประปรายได้ยินข่าวมานะคุณผู้ชมนะเพราะว่าติดตามข่าวสารทุกเส้นทางเพราะว่าเราต้องหาเส้นทางกลับบ้านนะหาเส้นทางกลับบ้านติดตามข่าวสารโอ้โหนี่เป็นไงล่ะคุณผู้ชมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเห็นไหมล่ะ คือตอนเนี้ยที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับหรือทั่วประเทศไทยไม่รู้นะแต่ผม พูดถึงจังหวัดบุรีรัมย์ก่อนว่าเขามีความสุขกับการเล่นสงกรานต์กันนี้ก็จอดรถให้ปะแป้งนิดนึงนะครับนะโอ้ยกล้องผมนี่เอ๊ะขาตั้งกล้องนี่มันโอเคเลยนะคุณผู้ชมนะ มันมันมันหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับอาจจะมีสั่นนิดนึงนะครับ เออกดปุ่มหมุนซ้ายหมุนขวาเออดีนั้นอ้าวมีความสุขโดนสาดซะแล้ว <laughs> สาดไม่ถูกมอเตอร์ไซค์คันหน้าแล้วก็มาถูกของเรานะคุณผู้ชมเออโอเคไม่ว่ากันนะครับอ่าไฟเขียวเราจะตรงไปเส้นเดิมเส้นเมื่อวานนะครับที่โล่งๆไม่มีไม่มีคนเล่นสงกรานต์นะครับ คนเล่นสงกรานต์ไม่มีนะ เนี่ย แต่ถนนฝั่งนี้คุณผู้ชมนี่ฝั่งนี้หนัก เห็นไหมหนูหนักสุดเลยเนี่ยถนนบกสที่มาถึงเมื่อวานที่มาเมื่อวานนะครับหนักๆนะครับ เนี่ยถนนด้านหน้าเนี่ยไม่หนักไม่หนักอืม ไม่หนักเออยกกล้องขาตั้งกล้องแทบไม่ทันเมื่อกี้ <laughs> เออนะครับอ่า อืม ข้างหน้าติดอะไรนะเอ้ามีเล่นสงกรานต์ด้วยปลาปลายปลาปลายถนนเส้นนี้เล่นเล่นไม่เยอะเท่าไหร่นะครับปลาปลายปลาปลายถ้าเป็นถนนจิระถนน เส้นวงเวียนช้างฝั่งนู้นนะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงคุณผู้ชม หนักสุดๆคือใครที่เอารถเข้าไปข้างในแล้วขบวนเคลื่อนยากนะถ้าคนที่ไปเล่นสงกรานต์นะหน้าเข้าไปนะคุณผู้ชมแต่ถ้าใครที่ไม่ได้เล่นสงกรานต์นะเข้าไปเสร็จทุกรายกว่าจะได้กลับออกมาใช้เวลานานนาน <laughs> นานจริงๆนานมากๆนะคุณผู้ชมนะเออนะเอาขาตั้งกล้องไม่อยู่ซะละ เออเดี๋ยวนะ <laughs> เออ เนี่ยติดติดเพราะเล่นสงกรานต์ด้านหน้าคุณผู้ชมนะครับอืมแต่เมื่อวานถนนเส้นนี้โล่งนะ เออผมไปหกโมงกว่าประมาณนี้แหละถนนเส้นนี้โล่งทีนี้ถนนกลางเมืองชื่อถนนเอ่อ ถนนอะไรเนี่ยมีเอ๊ะมันชื่อถนนอะไรนะตรงเนี้ย เส้นนี้เออเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันนะครับคุณผู้ชมอืม เออเนี่ยถนนโอ้โหอ่ะ หลบไม่พ้นดอกหนุ่มน้อย <laughs> ยังไงก็ต้องเปียกนะยังไงเจอสถานการณ์ด้านหน้าก็ต้องเปียกนะครับ จริงๆผมน่าจะไปเส้นบพนะ เส้นบุรีรัมย์พิทยาคมฝั่งนู้นไม่น่าจะมีเพราะว่าเป็นถนนเส้นใหญ่ ไม่น่าจะมีเล่นสงกรานต์นะครับแต่ถนนเส้นนี้มีเล่นสงกรานต์ด้วยนะคุณผู้ชมเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับ อ๋อเมื่อกี้รถเคลื่อนขบวนช้าก็เพราะฝั่งนี้เล่นสงกรานต์นี่เองโอ้หน้าเซเว่นเลยแถวตลาดทองกู้เกียรติคุณครับคุณผู้ชมนะครับเล่นสงกรานต์กัน อันนี้ย่อมๆนะไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ย่อมๆนะคุณผู้ชมนะ สบายๆย่อมๆกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวคันหน้าหา เขาจะจอดรถเล่นสงกรานต์กันเราก็จะไปต่อนะคุณผู้ชมโอเคนะครับไปต่อได้เลยนะครับ ปลอดโปร่งปลอดโปร่ง <laughs> ไม่ปลอดสิดูข้างหน้า <laughs> เออเหมือนกับเราอ่าดีที่ดีเห็นไหมเห็นไหมเอาสาดมาเลยดู <laughs> โอ้โหมีความสุขมีความสุขเออนะครับเอาสาดมาสาดมายังไงผมก็ไม่เปียกอยู่แล้วแหละแต่ผมก็จะถ่ายบรรยากาศอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้รถก็โดนสาดมาคุณผู้ชมเห็นไหมด้านหน้ายังมีรอยน้ำอยู่เลย <laughs> เนอะเมื่อวานถนนเส้นนี้เล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเมื่อวานนะครับแต่วันนี้ทำไม ดูเล่นดูหนาตาขึ้นแต่ก็ไม่ถึงกันหนามากเหมือนถนนจิระฝั่งนู้นนะครับ แต่แต่แต่ฝั่งนี้ก็มีมีเล่นบ้างประปรายเพราะว่าฝั่งนู้นเขาคงจะหนาแน่นพอสมควรแหละครับเขาก็เลยมามาฝั่งนี้กันบ้างนะครับอันนี้หน้าบ้านอะไรเล่นมีความสุขกันเหลือเกิน <laughs> เอออ่ะมีความสุขมีความสุขทุกคนจงมีความสุขนะครับคือ เราอ่ะเขาเรียกอะไรนะเวลาเวลาเวลาเราเราเวลาว่างก็อยากจะกลับบ้านเลยคุณผู้ชมจริงๆแล้วใจหนึ่งนะก็อยากจะไปถ่ายบรรยากาศนะครับเออไปถ่ายบรรยากาศน่าจะไปกับคุณภรรยาก็ได้ไปถ่ายบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้เห็นกันว่าบุรีรัมย์เล่นสงกรานต์กันเป็นยังไงนะครับแต่ใจหนึ่งก็บอกว่าโอ้ถ้าเข้าแล้วออกยากเลยฝั่งนั้นนะครับก็เลยไม่ไปไม่ไปดีกว่าเราเอาบรรยากาศของปากของคอแค่นี้พอคุณผู้ชม ไม่ต้องมากมายนะครับบรรยากาศเส้นทางกลับบ้านเนี่ยก็เห็นรถเล่นสงกรานต์กันประปรายก็โอเคประมาณนี้แล้วนะคุณผู้ชมนะประมาณนี้นะฮะนะเดี๋ยวเลยไฟแดงไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ อันนี้เอ่อ อยู่ถนนหน้าโรงเรียนหัวเคี้ยวนะครับจะตรงไปเส้นละลมไปทางวัดอีสานนะครับออกทางโรงแรมเทพนครเหมือนเดิมนะครับเหมือนวันเมื่อวานนะครับแต่ มัน ไม่น่าจะติดไฟแดงนะแต่ว่าน่าจะติดเขาเล่นสงกรานต์กันอยู่ตรงไฟแดงพอดีเลยนะครับรถอาจจะเคลื่อนตัวช้านิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคอยดูก่อน โอ้ เหมือนเดิมครับ โอ้โห ดูสิ อย่างนี้เลยใส่ลำโพงเต็มที่เลย อ่ะเต็มที่เต็มที่ อ๋อน่าจะติดรถคันนี้หรือเปล่า แต่รถก็ยังไม่เคลื่อนเลยนะไฟเขียวแล้วคุณผู้ชมเห็นไฟเขียวด้านหน้าไหม รถยังไม่เคลื่อนตัวเลยครับผม ผมก็จะยังไงดีนะครับเออเดี๋ยวมองซ้ายมองขวาก่อน รถยังไม่เคลื่อนตัวครับผมน่าจะติดตรงแยกนะฮะถ้าเป็นขวามือก็เข้าตลาด เข้าตลาดทะลุอ่าละลมฝั่งนู้นนะครับน่าจะฝั่งนู้นนะ เข้าตลาดติดตรงนี้แหละแต่ถ้าตะเลิดไปแต่ถ้าตรงไปก็ไม่น่าติดนะครับถ้าตรงไปทางวัดอีสานก็ไม่น่าติดหรอกแต่ว่ามันจะติดตรงแยกตรงนี้แหละสี่แยก ไฟแดงตรงนี้นะครับก็จะมีรถหลายๆคันเล่นสงกรานต์กันฝั่งนี้นะครับก็อาจจะติดนิดนึงนะครับเคลื่อนตัวได้แล้ว ไหนดูซิเคลื่อนตัวได้ไปกี่น้ำเนี่ยเออนะครับ อืม นะโอ้โหอ่ะ มีความสุขกันเหลือเกินนะครับ <laughs> จริงๆก็ เห็นด้วยนะผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการกลับบ้านเรื่องอะไรนะฮะแต่ว่า ถ้าอยากชมบรรยากาศติดนิดๆหน่อยๆนี่ได้อยู่นะคุณผู้ชมแต่ถ้าติดมากๆเข้าเนี่ยผมก็ โอ้โหมีความสุขไม่รู้จะทำจะใด ก็ไปเรื่อยๆนะครับนี่ไปเรื่อยๆนี่เขาก็เนี่ยติดตรงไฟแดงตรงนี้แหละคุณผู้ชมไฟแดงที่จะถ้าเลี้ยวขวาไปตลาดเนี่ยก็จะติดหนักเลย ติดหนักรถก็เลยต้องเบี่ยงเบนมาทางนี้กันบ้างนะครับเพราะเส้นนั้นรถรถจะไม่เคลื่อนเคลื่อนตัวเลยคุณผู้ชมเคลื่อนตัวไปไม่ได้จริงๆนะครับนะเคลื่อนตัวไม่ได้เลยนะครับนี่เห็นไหมเออเขาออกมาทางนี้กันหมดเลยนะเนี่ยเราเราจะเข้าไปทำไมด้วยเนี่ย ถ้าเราจะตรงไปมันก็จะเจออะไรบ้างเนี่ยหรือว่าจะเลี้ยวตรงนี้ดี เออเลี้ยวกลับดีไหมล่ะ รถมาตามหลังก็เยอะด้วยนะคุณผู้ชม ถ้าเล่นสงกรานต์เนี่ย โอ้โหนี่เขาเขาเขาลงเล่นสงกรานต์กันเต็มที่เลย โอ้โหนี่นี่นี่ เล่นสงกรานต์กันเต็มที่เลยอ่าอ่าเต็มที่เต็มที่ครับผมผมไม่เปียกอยู่แล้วนะครับ อืมนะเอ ไฟเขียวไฟแดงนี่แดงหลายรอบแล้วนะยังไม่เคลื่อนตัวเลยครับ ยังไม่ถึงไหนคุณผู้ชมแดงที่สิบกว่าแล้วมั้งอานี่เขียวแล้ว เคยดูนะไฟเขียวจะได้ไปไหม นี่เขาก็เล่นสงกรานต์กันมีความสุขนะครับ อืมไอเราก็อยากพอประมาณนะ <laughs> คืออยากให้รถติดพอประมาณไม่อยากให้ติดเยอะนะครับเออจะได้กลับไปกินข้าวกินน้ำนะครับเดี๋ยวสามทุ่มก็ต้องมารับลูกสาว ที่ทำงานอีกนะครับลูกสาวเลิกสามทุ่มวันนี้อยู่โอต่อนะครับ นี่เขาเล่นมีความสุขกันโอ้โหมีความสุขกันเหลือเกิน นะนี่ <laughs> เอาสารมาสารมาเด็กเล็กเด็กแดงเขาก็มีความสุขกันเป็นช่วงเทศกาลของรอยยิ้มของคนไทยนะครับเอาไฟไฟแดงอีกแล้ว <laughs> ยังไปไม่ถึงไหนเลยไฟแดงอีกแล้วคุณผู้ชม ได้ไหมเมื่อกี้โอ้นะ เออใช่ไหมยังไปไม่ถึงไหนเลยไฟแดงอีกแล้ว <laughs> นี่นี่ไฟแดงเนี่ยไฟแดงอีกแล้วเมื่อกี้เขียวแล้วนะนี่ไฟแดงนี่ แดงที่สิบแล้วมั้งคุณผู้ชมนะครับโอ้อะด้านหน้าก็ภาพมัวๆนิดหนึ่งคุณผู้ชม โอ้คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ ไฟแดงเมื่อกี้น่ะเกือบชั่วโมงคุณผู้ชมมาไม่ได้เลย นะครับ ทางนี้คงจะไปไม่ได้แล้วมั้งนี่หรือไปได้ไหม เออ เมื่อกี้ติดเป็นชั่วโมงคุณผู้ชมติดเป็นชั่วโมงนานมากๆนะ อ่ะเดี๋ยวไปฝั่งนี้ดู นะครับ ก็ออกมาจากฝั่งนั้นก็ ก็ยูเทิร์นกลับ ตรงโรงเรียนหัวเขียวเมื่อกี้นะครับไฟแดงติดนานมากๆก็เลยต้องยูเทิร์นกลับคือกลับรถกลางถนนเลย นะครับแล้วก็มาทางโอ้โหเสียงลำโพงฝั่งนี้นะครับแล้วก็มาทางเส้น โรงหนังเก่าคุณผู้ชมเส้นโรงหนังเก่านะครับนะเส้นโรงหนังเก่าก็มาหน้าวัดอีสานตอนนี้ถึงหน้าวัดอีสานแล้ว ก็คิดว่าจะโล่งๆแต่ก็ไม่โล่งนะคุณผู้ชมนะก็มีนี่แหละ <laughs> ดนตรีดนตรีดนตรีอ่าก็อันตรายนะนี่เล่นเล่นสงกรานต์แล้วก็มีรถวิ่งผ่านนะครับ อันตรายอันตรายนะแล้วก็พยายามจะ ประคองรถให้ดีๆอ้าวเล่น อ่ามีความสุขเหลือเกินนะครับโอ้โหกระจกรถผมตุ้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 มเลยโอ้โห โอ้โหโอ้โห อ่ะก็ยังดีที่ได้ไปเรื่อยๆคุณผู้ชมนะครับยังดีนะฮะยังดีแบบแบบไม่ติดแบบไม่ติด แต่เสียงเสียงลำโพงแบบสุดยอดเลยนี่ เต้นบนรถด้วย ยังดีคุณผู้ชมนะอ้าวทะลุผ่านมาได้แล้วนะครับโอเคโอเคนะไปไอ้ที่เห็นน้ำเปียกถนนนี่ไม่ใช่อะไรคุณผู้ชมนะเล่นสงกรานต์กันฝนไม่ได้ตกนะแต่เล่นสงกรานต์กันนะครับ <laughs> โอ้โหสุดยอดสุดยอดจริงเลยโอ้โห นี่เห็นไหมขนาดแยกนี้ยังติดเลยคุณผู้ชมเนี่ยติดตั้งแต่เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเส้นทางที่ผมไปเมื่อกี้น่ะติดตั้งแต่นี้เลย นะมันจะรอดได้ยังไงหรือเห็นไหมเนี่ย พรุ่งนี้ต้องหาเส้นทางใหม่นะครับเส้นทางที่มาวันนี้พรุ่งนี้ไปไม่ได้แล้วเส้นทางที่ผมไปเมื่อวานวันนี้ก็มาไม่ได้แล้ว <laughs> ก็หาเส้นทางใหม่ไปเรื่อยๆนะครับนะถ้าพ้นช่วงนี้ไปก็โอเคไม่มีปัญหานะครับคุณผู้ชมนะฮะเนี่ยสงกรานต์จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะปีนี้รู้สึกแบบโอ้โห สุดๆนะครับสุดๆจริงๆล่ะติดทุกจุดติดทุกจุดไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะครับเราต้องไปเส้นบายพาสมั้งพรุ่งนี้นะฮะ พรุ่งนี้น่าจะเส้นหน้าบพ เส้นหน้าโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมนะครับน่าจะได้อยู่นะคุณผู้ชม น่าจะได้นะครับ เออถ้ามาเส้นเดิมคงไม่ได้แล้วแหละเส้นเดิมเส้นเดิมเส้นเดิมติดติดแน่นอนถ้าเส้นหน้าหัวเคี้ยวนี่ติดติดนะครับเห็นไหมเลยจุดนี้ไปก็จะโล่งๆแล้วเห็นไหมโอ้มีการสาดรถเราด้วยไม่เป็นไรนะฮะล้างรถให้หน่อยนะครับผมล้างรถให้หน่อยนะครับ เออโอเคนะครับคุณผู้ชมนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผ่านจุดนี้ไปก็จะสรุปจบกันนะครับผมว่าผมผ่าน เส้นทางสงกรานต์กันได้แล้วนะคุณผู้ชมนะครับผ่านกันได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวจะไปสาดใครเดี๋ยวเออโอเคโอเคนี่เห็นไหมเนี่ยติดกันอย่างนี้คุณผู้ชมนะฮะแม้จะเป็นไฟดงไฟแดงนี่ติดหมดเลยนะครับเนี่ยติดยาวเหยียดเลยคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยอันนี้ธรรมดาเนี่ยติดยาวเหยียดเลยนะครับนี่โอเค อ่ะก็มีแต่คนอยากจะเลี้ยวกลับ เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับจริงนะครับถ้าใครที่มีธุระปาปังที่อื่นก็คงต้องเลี้ยวกลับแล้วคุณผู้ชมนะครับนะโอเคนะครับผ่านมาได้แล้วนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้คอยดูเส้นทางว่าผมจะไปไหนพรุ่งนี้นะครับ <laughs> พรุ่งนี้ผมจะไปเส้นไหนเรื่องของเรื่องนะครับวันนี้มาเส้นนี้ผิดคาดเลยมาเส้น กะว่าจะมาเส้นเดิมของเมื่อวานก็เจอติดหนักกว่าเก่าอีกนะคุณผู้ชมนะครับ เขาเรียกว่ากระจายพื้นที่ในการเล่นสงกรานต์เยอะมากมายนะครับแต่พรุ่งนี้จะไปอีกเส้นหนึ่งนะครับโอเคนะฮะเจอเจอกันในช่วงต่อไปของ อี พี อะไรนะสีสันชีวิตเราลิขิตเองนะครับของปองวรวัฒน์นะครับขอบคุณครับ